ในยุคสมัยราชวงศ์ถังมีหุบเขาหนึ่งที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันงดงามมีชื่อว่าหุบเขาหงส์หมอบเป็นสถานที่ซึ่งรายล้อมไปด้วยป่าไม้เขียวขจีมีแม่น้ำใสสะอาดไหลผ่านและภูเขาสูงตระหง่านที่ปกคลุมด้วยหิมะตลอดทั้งปีหุบเขานี้เป็นที่เล่าลือกันว่ามีวิญญาณของหงส์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นที่เคารพของเหล่าผู้คนในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ไม่ไกล ในช่วงเวลานั้นชาวบ้านมีความสุขสงบพวกเขาเชื่อว่าหงส์ศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ที่ปกป้องคุ้มครองพวกเขาจากภัยอันตรายหงส์นี้เคยช่วยชาวบ้านให้รอดพ้นจากพายุฝนที่รุนแรงน้ำท่วมครั้งใหญ่และภัยพิบัติอื่นๆทำให้ผู้คนต่างบูชาหงส์ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก แต่ทว่าลึกเข้าไปในหุบเขาหงส์หมอบนั้นมีสัตว์ร้ายตัวหนึ่ง ที่ถูกกักขังมานานนับพันปีมันคือ มังกรเก้าเศียร มังกรตัวนี้มีลำตัวใหญ่โตมีเกล็ดแข็งดังเหล็กกล้าและพลังอันมหาศาล มันเคยสร้างความเสียหายให้กับแคว้นต่างๆมานับไม่ถ้วนจนในที่สุดเทพเจ้าแห่งฟ้าได้ลงโทษและกักขังมันไว้ในหุบเขาหงส์หมอบห้ามมิให้มันออกไปทำร้ายผู้คนอีก ในหุบเขาหงส์หมอบมีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อว่าเซียวหลิง นางเป็นลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านนางงดงามและมีจิตใจอ่อนโยนทุกๆวันนางจะเดินทางไปยังหุบเขาเพื่อสักการะหงส์ศักดิ์และขอพรให้หมู่บ้านปลอดภัย วันหนึ่งขณะที่นางกำลังเดินทางกลับบ้าน นางบังเอิญได้พบกับถ้ำที่ซ่อนอยู่ในหุบเขานางรู้สึกแปลกใจและอยากรู้ว่าในถ้ำนี้มีอะไร นางจึงเดินเข้าไปในถ้ำลึกจนได้พบกับมังกรเก้าเศียร ที่ถูกกักขังอยู่มันเป็นภาพที่น่าตกใจมากสำหรับเซียวหลิงแต่นางกลับไม่รู้สึกหวาดกลัว นางสัมผัสได้ถึงความทุกข์ทรมานของมังกรที่ถูกกักขังมาเป็นเวลานานนางจึงตัดสินใจช่วยเหลือมังกรโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา เซียวหลิงเริ่มต้นการเดินทางเพื่อนำเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์จากวัดโบราณที่อยู่ห่างไกลมาให้มังกร นางต้องเผชิญกับอุปสรรคและความลำบากมากมายแต่ด้วยความมุ่งมั่นและจิตใจที่บริสุทธิ์นางก็สามารถนำเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์กลับมาและปลดปล่อยมังกรเก้าเศียรออกจากการกักขัง เมื่อมังกรได้รับอิสระมันกลับรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของเซียวหลิงและสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายผู้คนอีกมังกรเก้าเศียรจึงตัดสินใจที่จะปกป้องหุบเขาหงส์หมอกและหมู่บ้านที่เซียวหลิงอาศัยอยู่แทนหงส์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งหงส์ศักดิ์สิทธิ์ก็ยินดีที่จะส่งต่อหน้าที่นี้ให้กับมังกร จากวันนั้นมาหุบเขาหงส์หมอบได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังอำนาจจากมังกรเก้าเศียรที่ปกป้องผู้คนชาวบ้านต่างเคารพและบูชามังกรเก้าเศียร ในฐานะผู้พิทักษ์แห่งหุบเขาและเซียวหลิงก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและความกล้าหาญ ตำนานของหุบเขาหงส์หมอบและมังกรเก้าเศียรถูกเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบันเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความเมตตาการเสียสละและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากความรักและความกรุณาผู้คนยังคงเดินทางมาที่หุบเขาหงส์หมอบเพื่อสักการะมังกรและขอพรให้ตนเองและครอบครัวมีความสุขสงบ